Lisa Blackpink คว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งของหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี 2020 Lisa ลลิษา มโนบาล จริงๆ ครับที่เธอสามารถคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งของผู้หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี 2020 Top 100 Most Beautiful Face in Asia Pacific 2020 ของการจัดอันดับของ Tccasia มาครองได้สำเร็จ ซึ่งทาง Tccasia ได้นำหญิงสาวทั้งหมด 300 คนมาทำการจัดอันดับด้วยการโหวตของทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งไม่ได้มีเพียง Lisa ที่เป็นสาวไทยคนเดียวที่ติดอันดับ เพราะยังมีใบเฟิร์นพิมชนก ที่ได้อันดับ 100 เบลล่ารานีแคมเปญได้อันดับ 85 ออมสุชาได้อันดับ 76 น้ำทิพย์ได้อันดับ 68 ใหม่ดาวิกาได้อันดับ 53 มินนี่นิชาได้อันดับ 44 และเนเน่ได้อันดับ 14 ในฝ่ายชายที่ได้ตำแหน่งอันดับหนึ่งของชายที่มีใบหน้าหล่อที่สุดในเอเชีย ก็คือเซี่ยวจ้าน ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Instagram Tccasia Official ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ